ชาวราศี เมษ ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ชาวราศีเมษ เรื่องของพลังงานต่างๆเรื่องของเรี่ยวแรงอาจจะรู้สึกว่าปวกเปียก แต่นั่นเป็นเรื่องชั่วคราวเพราะหลังจาก เข้าวันที่ห้า ชาวราศีเมษจะมี ข่าวดีแล้วข่าวดีที่ว่ามันคืออะไรจันเทพมันหมายความว่า property ต่างๆหรือว่าอสังหาริมทรัพย์ที่ไม่คาดว่ามันจะเกิดราคา ในช่วงนี้ใครก็แล้วแต่ ที่บอกไปนานแล้วว่าจะขายที่อยากจะขายบ้านแล้วมันขายไม่ได้สักที สิบห้าวันนี้ขายได้เขาเรียกว่าจะได้รับเงิน ได้รับทรัพย์ใหญ่รวย เป็นแบบนี้ชาวราศีเมษก็คือท่านที่เกิดระหว่างวันที่สิบสาม เมษายนจนถึงวันที่สิบสาม พฤษภาคมที่รักขาที่รักขานะเพราะฉะนั้นชาวราศีนี้บางท่านอาจจะรอเซ้งกิจการมานานแล้ว แต่มันก็ยังไม่เกิดการตอบรับบางท่านอยากจะทำอุตสาหกรรมนะอยากจะเปิดโรงงานผลิตน้ำดื่มอยากจะทำอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของเอ่ออาหารการกิน แต่แล้วก็ยังไม่ได้เริ่มต้นสักทีเพราะฉะนั้นชาวราศี เมษ จะได้มีเงินก้อนไปต่อยอดในเรื่องของการทำมาหากินที่ราคา เนี่ยว่ากันเช่นนี้เอาเป็นว่าในเรื่องของไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงเรื่องของอะไร การเดินทางบ่งบอกถึงเรื่องของยานพาหนะต่างๆหรืออาจจะลงลึกไปอีกสักหน่อยหนึ่งก็คือเรื่องของการเกษตรนะเพราะฉะนั้นใครที่กำลังวางแผนไม่ตัดสินใจไม่ได้ว่ะอาจารย์ ไอ้ทำงานประจำเนี่ยมันเงินเนี่ยได้แน่ๆแต่จำไว้นะ ถ้าวันใดเขาเลิกจ้างเท่ากับศูนย์ นะเพราะฉะนั้นโลกใบนี้ไม่จำเป็นต้องทางใดทางหนึ่งไม่จำเป็นที่ต้องเรียนศิลปะ อย่างเดียวเรียนศิลปะด้วยแล้วไปทำอะไร ทำอะไร กูไปเล่นดนตรีได้ด้วย หรือเล่นดนตรีเนี่ย ตกดึกไปไงออกไปต่อยมวยเพราะฉะนั้นอย่าเลือกทางใดทางหนึ่งชาวราศีเมษกำลังจะมีข่าวดีข่าวใหญ่มากๆใครที่กำลังตัดสินใจจะผันตัวเองไปเป็นในเรื่องของ เกษตรกรรมกสิกรโลกใบนี้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างมากถ้ามองดีๆสิ่งที่เห็นได้ชัดคือเรื่องของอะไรสงครามละหนึ่งอย่างแล้วสิ่งที่เป็นเรื่องของมูลค่าทองคำขึ้นเมื่อไหร่เตรียมตัวเลยนะเพราะฉะนั้นกำลังจะบอกว่าเงินกำลังถูกลดมูลค่าของทุกอย่างกำลังจะสูงขึ้นคนจนจะจนลงคนรวยจะรวยมากขึ้นแล้วสงครามล่ะอาจารย์ สงครามหมายความว่า ลูกหลานลูกหลานคนจนลูกหลานคนชั้นกลางออกไปรบแต่คนรวยนะรอเมื่อสงครามจบ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเละเทะเต็มไปหมด หลังจากนั้นแหละมันจะเกิดการสร้างงานมันจะเกิดการสร้างบางสิ่งบางอย่างแต่มันไม่ตกสู่ต่อมนุษย์ มันจะกลายเป็นเรื่องของหุ่นยนต์นะเพราะฉะนั้น มนุษย์ปัญหาเยอะ ขอค่าสวัสดิการเพิ่มค่ารักษาพยาบาลเพิ่มขอลาหยุดลาป่วยค่าแรงเพิ่มมีปัญหาต่างๆนะเพราะฉะนั้นโลกใบนี้กำลังเปลี่ยนมากแล้วอาจารย์เทพมันเกี่ยวอะไรกับดวงอาจารย์หมายความว่าถ้าดวงกำลังมาแล้วใครที่กำลังดูคลิปอาจารย์เทพถือว่าโชคดีมาก นะเพราะตั้งเรื่องของการพยากรณ์ก็ต้องว่าไปแบบนี้ส่วนในเรื่องของโลกของความเป็นจริงที่กำลังดำเนินอยู่ นะมันก็เป็นไปตามนี้เอาเป็นว่าเรื่องเงินเนี่ยอาจารย์บอกเลย ชาวราศีเมษเนี่ย จะได้รับเงินหรืออาจจะหมายความว่ามีในเรื่องของการอุปถัมภ์อยู่เบื้องหลังมีการได้รับการช่วยเหลือจากครอบครัวที่รักขา นะหรือใครบางท่านกำลังหาผู้บริหาร ซี อี โอ มาพัฒนา บริษัทของเราองค์กรของเราก็จะได้เจอหุ้นส่วนที่ดีได้เจอ partner ที่ดีเช่นเดียวกันส่วนท่านใด ที่อยู่ต่างประเทศหลายๆท่านวางแผนว่าอยากจะกลับบ้าน นะรู้สึกว่าการที่เราอยู่ต่างประเทศเริ่มไม่มีอนาคตเพราะอะไรความสูงสุดมันเกิดการเสื่อม ทุกอย่างบนโลกใบนี้มีความเสื่อมอเมริกาถึงแม้ว่าเขาจะเจริญที่สุดสุดท้ายมันก็ต้องเสื่อม กลายเป็นว่าคนในแถบเอเชียไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นไม่ว่าจะเป็นจีนไม่ว่าจะเป็นทางแถบยุโรปตะวันออกจะเกิดความเจริญรุ่งเรืองขึ้น เทศประเทศแถบกำลังพัฒนานะบ้านเราเนี่ยถ้ามองกันดีๆนะอาจารย์บอกว่าสามารถที่จะรวยได้ นะว่ากันแบบนี้เลยเอาเป็นว่าท่านใดที่อยู่ต่างประเทศแล้วคิดอยากจะกลับมาบ้านเรา ถือว่าจังหวะนี้อาจจะมารดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ แล้วก็มีโอกาสได้วางแผนในเรื่องของอนาคตตัวเอง ถ้าเริ่มตั้งแต่ดวงตอนนี้มันหมายความว่าดวงของเราเนี่ยมันถึงจังหวะที่จะต้องเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเขาเรียกว่าถ้าตัดสินใจในช่วงนี้ ตัดสินใจแล้วรวย ขนาดนั้นเลยอาจารย์ มีบางคอมเมนต์นะ รวยทั้งปีทั้งชาติถามว่าทุกราศีมีคนรวยมากแล้วการดูดวงแบบนี้มันเป็นเรื่องของอะไร มันเป็นภาพรวม ไม่ได้ดูให้บุคคลใดบุคคลหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้ารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่มีประโยชน์ว่ะดูไปมันก็พูดอย่างนั้นอ่ะ แล้วกูก็ทำเหมือนเดิมนะกูก็ด่าหมอดูเหมือนเดิมชีวิตแม่งก็ไม่ดีขึ้นเลยนะเพราะฉะนั้นไปดูอาจารย์เบียร์ ไปดูคนตื่นทำตื่นอะไรก็แล้วแต่นะไปนั่งสมาธิไปนั่งเดินจงกรมนะรวยไปทำอย่างนั้น นะแต่ถ้าเกิดการดูดวงกับอาจารย์เทพแล้วชีวิตไม่ดีขึ้นไม่แนะนำให้ดูต่อเพราะว่าไม่เหมาะกับท่าน จำไว้นะว่าชาวราศีนี้บั้นปลายชีวิตชาวราศีเมษ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความร่ำรวยไม่ว่าจะเป็นเรื่องความมั่นคงชาวราศีนี้จะเกิดขึ้นกับชาวราศีเมษ เขาเรียกว่าเป็นราศีแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาคุ้มครองที่รักษานะ อ่ะเอาเป็นว่าสำหรับบางสิ่งบางอย่าง เรื่องของการถูกต่อต้านหรือว่าปัญหาต่างๆต้องอาศัยในเรื่องของความนิ่ง เราไม่สามารถที่จะไปเร่งให้แผลเนี่ยมันหายเร็วได้เพราะกระบวนการต่างๆของร่างกายก็ทำหน้าที่ของเขาเพราะนั้น มันก็จะเป็นแบบนี้โดยธรรมชาติของโลก ขณะที่เราอยู่นิ่งๆโลกกำลังหมุนไป เพราะนั้นเรากำลังตกขอบโลกไปเรื่อยๆการที่เรา ได้รู้จังหวะชีวิตนะ ได้รู้เวลานี้ควรเวลาไหนไม่ควรอันนี้มีความสำคัญเพราะฉะนั้นการดูดวงไม่ใช่เรื่องอะไรที่มันเลอะเทอะ มันไม่ใช่เรื่องอะไรที่บอกเลยว่าแม้กระทั่งคนรวยเนี่ย เขาค่อนข้างที่จะละเอียด นะ หรือจะโยงไปถึงเรื่องของฮวงจุ้ย มันเป็นศาสตร์ของคนรวย แต่พอมันเผยแผ่มากขึ้นคนรู้จักขึ้นก็อยากจะรวยเพราะการจัดฮวงจุ้ยมันเป็นไปไม่ได้ มันเป็นไปไม่ได้เลยเนี่ยเพราะฉะนั้นการจัดบ้านแล้วเงินจะเข้าเงินจะไหลมัน อาจารย์ว่ามันเป็นเรื่องของการปรับภูมิทัศน์มันเป็นเรื่องของจังหวะการวางโครงสร้างของอาคารบ้านเรือนเรื่องของการทำมาหากิน ตั้งร้านตรงนี้โอจังหวะมันดีว่าออกกระแสเงินมาทางนี้ตั้งร้านตรงนี้เปิดประตูตรงนี้ ลูกค้าเดินเข้ามาจากตรงนี้พอถึงตรงนี้อ๋อมันเป็นจังหวะที่มันใช่ว่าการเงินคนอยู่ตรงนี้เพราะมองเห็นได้รอบ อะไรพวกนี้มันเป็นวิทยาศาสตร์นะ เอาเป็นว่าในเรื่องของความนิ่งของเราในเรื่องของการแก้ปัญหาบางครั้ง การอยู่นิ่งๆสักพักมันจะช่วยส่งผลดีอาจจะไม่ต้องเกิดการโต้ตอบเพราะการโต้ตอบในช่วงเดือนนี้อาจจะมีปัญหาตามมากับเรื่องของลูกน้องบริวารหรือว่าเป็นหุ้นส่วนของเรา แล้วชาวราศีนี้เนี่ยอาจารย์บอกเลยว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์รักมาก สิ่งศักดิ์สิทธิ์โปรดปรานชาวราศีเมษอย่างมากแล้วไพ่ก็ขึ้นมาแบบนี้ บางท่าน อยากจะขอให้ชีวิตเราเปลี่ยนไป จากการที่ไม่ต้องทำอะไรเลยอันนั้นเรียกว่าเพ้อเจ้อ จำไว้ว่าการกระทำ จะส่งผลต่างๆมากมายเพราะฉะนั้นจังหวะที่ใช่เวลาที่ใช่สถานที่ที่ใช่บุคคลที่ใช่จะรวมกันแล้วนั่นแหละคือจังหวะที่ดีของ เรานะเอาเป็นว่าในเรื่องของ เอ่อการทำการเกษตรในเรื่องของการค้าการขายเนี่ยมีความสำคัญมากนะ เจ้าแม่โพธิ์ศพพระแม่โพธิ์ศพนะไพ่ใบนี้เป็นตัวแทนแห่งความอุดมสมบูรณ์เพราะฉะนั้น ปรัชญา ของในหลวงรัชกาลที่เก้าใช้ได้ทั้งโลก โลกใบนี้ใครที่คุมเงินมากที่สุดก็คือคนที่ทำกิจกรรมเกี่ยวเรื่องของพลังงานก็คือน้ำมัน คนที่ทำเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ที่อยู่อาศัย คนที่ทำเกี่ยวกับอุปโภคบริโภค มีไม่กี่อาชีพที่ทำให้คนรวยได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่อาจารย์บอกถ้าเราจะเลี้ยงตัวเองได้ในรูปแบบของเรา การเกษตร เลี้ยงปลา ปลูกพืชเลี้ยงไก่กินไข่ยังไงก็ไม่ตายนะยังไงก็มีกินแล้วบ้านเราไม่ต้องพูดทำไมคนไทยถึงขี้เกียจชัยภูมิดี ในน้ำมีปลาในนามีข้าวอ้าวส่วนท่านใดที่ เกี่ยวกับเรื่องของการ เทรด ในเรื่องของการลงทุนระยะยาวบางคนอาจจะมีหวังเกี่ยวกับเรื่องของอะไรมีเงินอยู่แล้วสักก้อนหนึ่งอาจารย์หนูไม่รู้จะทำอะไรกับเงินดีเพื่อจะให้มันงอกเงยใครที่กำลังมีความเชื่อว่า เหมือนที่โบรกเกอร์หรือว่าเซลแมนกำลังบอกเรา ดีทุกตัวลองไปถามดิลองไปถามลองไปถามลองไปถามโบรกเกอร์ดูดีทุกตัวพี่ เพราะมันแหละมันได้ค่าในหน้าไงนะเพราะฉะนั้น จำไว้ว่าตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งจนถึงปีสองพันเรื่องของการลงทุนระยะยาวเกิดขึ้นในช่วงนั้นแต่พอผ่านปีสองพันไปแล้วนะกราฟที่มาในรูปแบบนี้แล้วขึ้นไปปี๊ดในช่วงปีสองพันแล้วก็ลงตุ๊บลงมา แปลว่าอะไรแล้วมันก็ขึ้นมาอีกแล้วมันก็ลงตุ๊บลงมาอีก มันหมายความว่าการลงทุนระยะยาวไม่มีอยู่จริงอีกต่อไปบนโลกใบนี้เพราะมันเกิดการแก้ไขบัญชี มันเกิดการสร้างความน่าเชื่อถือนะกู้เงินไปลงเพื่อให้ภาพลักษณ์ของบริษัทดูดีแล้วคนแม่งก็แห่ซื้อหลังจากนั้นพอคนที่ เป็นเจ้าของต้นตอที่ทำในสิ่งนั้น เริ่มเห็นกำไรและคนซื้อเยอะเป็นไงขายปุ๊บเนี่ยเจ๊งเพราะฉะนั้น สิ่งเหล่านี้มีความสำคัญ นะใครจะเชื่ออาจารย์ก็ได้ไม่เชื่อก็ได้เอ้ยอาจารย์เป็นหมอดูจะรู้ได้ยังไงทองคำเนี่ยอาจารย์บอกเลยว่าโคตรสำคัญแม้กระทั่งอเมริกาก็ยังจะต้อง เอาทองคำไว้เป็น backup อยู่เบื้องหลัง เพราะว่าประเทศอาหรับต่างๆจะไม่ให้ใช้คำว่าปิโตรดอลลาร์นะจะไม่ซื้อขายด้วยเงินดอลลาร์เป็นไงเงินดอลลาร์ก็กลายเป็นกระดาษที่ไม่มีค่า ถึงแม้จะมีอาวุธสงครามแต่ถ้าไม่มีพลังงานก็จบ นะ เอาเป็นว่าในเรื่องของลูกๆหลานๆในช่วงนี้ชาวราศีชาวราศีเมษ ก็จะมีในเรื่องของอะไรการวางแผนเกี่ยวกับลูกบางครั้งลูกโตเป็นควายแล้วนะเขาเรียกว่าหมอยหมอยนี่เต็มกระดอเลยนะแต่แม่งยังไม่ได้เรื่องยังไม่เอาอ่าวอะไรเลยมันยังขอสตังค์หนูอยู่เลยอาจารย์หนูเบื่อชิบหายเลยเมียมันก็ดีมันก็เอาแต่ปี้แต่มันทำมาหากินไม่เป็นเพราะฉะนั้นชาวราศีเมษจะมีความทุกข์เกี่ยวกับเรื่องของบุตรหลานของเรา เพราะฉะนั้นการสอนเนี่ยต้องสอนตั้งแต่เด็ก การเงินก็ต้องสอนตั้งแต่เด็กๆเรื่องจริยธรรมความซื่อสัตย์ความกตัญญูต้องสอนตั้งแต่เด็กๆอาจารย์เนี่ย มักจะยัดคำพูดนั่งเล่นกับลูกอาจารย์ก็จะลูบหัวมันเล็กๆใช่ไหม เป็นเด็กดีนะลูก ครับสักพักแม่งไปไฟกับพี่อีกแล้วเป็นเด็กดีนะลูก ดีที่สุดเท่าที่หนูจะดีได้แล้วแม่งก็ออกไปไปฟัดกับพี่ชายต่อ นะแล้วก็พูดคำหยาบแต่อย่างน้อยเขาจะได้ซึมซับคำที่มันดีๆเข้าไปใน ในสมองของเขานะแล้วก็จงสอนลูกให้เริ่มลงมือทำแล้วสิ่งที่อาจารย์จะเตือนอีกต่อไปเนี่ยต่อไปเนี่ยในเรื่องของอะไรการกู้ยืม อย่ามีความเชื่อว่าการกู้ยืมเพื่อการศึกษามันจะส่งผลให้ลูกๆหลานๆเรามีอนาคตที่ดีอันนั้นเป็นเรื่องของความล้าหลัง เพราะโลกหลังสงครามโลกเนี่ยครั้งที่สอง เขาสร้างระบบการศึกษามาเพื่อให้เด็กๆหรือว่าคนรุ่นอาจารย์ไปเป็น ลูกจ้างขี้ข้าแต่ยุคในอนาคตเขาจะเลิกจ้างเพราะมันมี เอ ไอ เข้ามาช่วยมันมีหุ่นยนต์เข้ามาช่วยปัญญาประดิษฐ์ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้จงเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองทำเกษตรได้ทำ นะทำบริษัทของตัวเองอย่างน้อยเริ่มลงมือทำขอให้เริ่มทำ อ่ะว่าแค่นี้ละกันเมื่อกี้จะพูดอะไรวะอ่ะไม่พูดแล้วกัน เดี๋ยวอาจารย์ขอสรุปไพ่สองใบสำหรับ ชาวราศีเมษ ถ้าอาจารย์เป็นนักดนตรีไม่รู้ชีวิตจะเป็นยังไงนะก็คงจะเหมือนเดิมนะออกมาแล้วหนึ่งใบ ใบที่สอง เจ็ดเหรียญนะใบแรกไพ่พระสังฆราชบางครั้งบางคราว ความเย็นของเราความมีสติของเรามีความสำคัญ แล้วในเรื่องของความรู้นะไพ่พระสังฆราชเปรียบเสมือนเรื่องความรู้หมายความว่ายังไงมันหมายความว่าการวางแผนที่ล้มเหลวดีกว่าไม่มีการวางแผนเพราะฉะนั้นสิ่งที่อาจารย์จะบอกหมายความว่าในเรื่องของ ความรู้ต่างๆนะบางคนมีความเชื่อว่า ถ้าไปเรียนเกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐศาสตร์ใน เอ็ม บี เอ แล้วฉันจะมีความรู้ฉันจะรวยอย่างงู้นอย่างนี้มันเป็นไปไม่ได้ อาจารย์บอกเลยว่าครูที่เราจะต้องเรียนด้วยต้องทำสิ่งนั้นด้วย ถ้าอยากจะว่ายน้ำเก่งไปหาโค้ชทีมชาติเลยนะอย่าไปถามเรื่องการแข่งขันว่ายน้ำกับคนที่ยังว่ายน้ำไม่เป็น ถ้าอยากค้าขายเก่ง ระหว่างเรียน เอ็ม บี เอ กลับไปเรียนกับ ใครวะ พิมรี่พายอาจารย์จะไปเป็นลูกศิษย์ของ น้องพิมรี่พาย อาจารย์กล้าพูดแบบนี้เพราะฉะนั้นการเลือกครูบาอาจารย์การเลือกอะไรบางอย่างเข้ามาในชีวิตมีความสำคัญนะเพราะเขาเหล่านั้นเป็นครูมืออาชีพแต่ไม่ใช่ นักลงมือทำเขาได้แต่พูดเหมือนอาจารย์ตื่นทำตื่นทอล์กที่อะไรเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยเอาแต่พูดแต่พูดแต่ถามว่าการกระทำที่เกิดขึ้นมันคืออะไรที่มันเป็นรูปธรรม นะหรือว่าการกระทำของเขาคือการอ่านพระไตรปิฎกแล้วมาเผยแผ่โดยในรูปแบบของเขานะแต่โชคร้ายเหลือเกินที่หมอดูกลายเป็นผู้ร้ายแล้วถามว่าต้องไปโกรธอาจารย์เทพหรือเปล่าต้องไปโกรธอาจารย์เบียร์หรือเปล่าไปโกรธคนตื่นธรรมหรือเปล่าจะไปโกรธเขาได้ยังไงเขาคิดได้แค่นั้นนะเพราะฉะนั้นกลายเป็นว่าเขาก็กลายเป็นคนที่เป็นนักตัดสินตัวยงใน ประเทศ นะตัดสินหมดใครไม่เห็นต้องกับกูไอ้พวกนี้โง่ แล้วใครที่ไม่เห็นด้วยเอ้ยใครที่ใครที่เห็นด้วยกูฉลาดใครที่ไม่เห็นด้วยกูพวกนี้โง่ แต่มันก็มีคำว่าโง่จริงๆนะมันต้องแปลมาเป็นอีกเอ่ออีก อ่ะช่างแม่งแล้วกันเอาเป็นว่าเพราะจะต้องขายกระเป๋าแล้วเดี๋ยวช้าไม่ได้ ท่านใดอยากจะเปลี่ยนฐานะทางการเงินหลังจากนี้มีแต่การขายไม่มีเรื่องอะไรแล้วนะอาจารย์พยายามจะใส่สาระอะไรเข้าไปพร้อมกับเรื่องของการพยากรณ์พยากรณ์เนี่ยเราก็เรียนจนจบแล้วอาจารย์ก็เรียนมาจนจบในเรื่องของการพยากรณ์แต่คราวนี้อาจารย์อยากจะบอกบางสิ่งบางอย่างของโลกใบนี้ที่กำลังจะเปลี่ยนไป แล้วทำให้เรารู้เท่าทันบางสิ่งบางอย่างอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็สามารถที่จะป้องกันตัวเองได้นะอย่าเก็บเงินให้ซื้อเป็นทองถึงแม้ว่าทองจะไปบาทละแสนก็ต้องซื้อไว้ เพราะบนโลกใบนี้ทองคำราคาเท่ากันหมด แต่ธนบัตรแต่ละประเทศราคาไม่เท่ากันเอาให้รู้แค่นี้ละกันเพราะฉะนั้น รุ่นคลาสสิก หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย รุ่นพรีเมียม สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย สำหรับกระเป๋าสตางค์สุพิชยากระเป๋าสตางค์สั่งรวยเรียกทรัพย์ส่วนรุ่นนี้ทำมาใหม่พิเศษเลยเป็นรุ่นหนังม้าพันปี ฮะเป็นหนังม้าจักรพรรดิญี่ปุ่นซิปรูดได้เหมือนเดิม เก้าหมื่นเก้าพัน ด้านในเนี่ยยังคงเป็นหนังวัวแต่อีกรุ่นหนึ่ง หนึ่งแสนสามหมื่น เนี่ย เป็นหนังม้าล้วนก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วถามว่าใครจะมาซื้อของมึง ถ้ากระเป๋าแบรนด์ต่างๆบนโลกที่มีความเชื่อว่าใส่แล้วหรูหราหมาเห่า เหมือนกันเพราะฉะนั้นไม่มีคำว่าถูกหรือว่าแพงกับสิ่งของบนโลกใบนี้ พระเครื่องต้นทุนไม่ถึงสามสิบบาทแต่มูลค่าทำไมพุ่งไปถึงเป็นร้อยล้าน ทำไมต้นทุนเหรียญสิบบาทมากกว่า แบงค์พันแต่กลับกลายเป็นว่ามูลค่าที่จะต้องเอาไปใช้กลับน้อยกว่านะเพราะฉะนั้นต้นทุนเหรียญสิบบาทสูงกว่าแบงค์พันแต่ด้วยความเชื่อนะเราเชื่อว่าเลขที่มันมีสี่หลักเนี่ยมันซื้อของได้มากกว่า นะเอาเป็นว่าท่านใดอยากจะเปลี่ยนฐานะทางการเงินเริ่มจากการเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์ แล้วทำไมต้องเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์ ก่อนที่จะตัดสินใจอะไรสำคัญสำคัญไป ศึกษามาก่อน นะหนังสือเล่มนี้มีความสำคัญมากนะก่อนที่จะซื้อกระเป๋าสตางค์ ชีวิตมั่งคั่งด้วยกระเป๋าสตางค์ใบเดียวแล้วก็มีหลายๆท่านอาจารย์บอกเลยว่าถ้าสังเกตดีๆอาจารย์เนี่ยเริ่มไปไม่ถึงกับรีวิวแต่หมายความว่าไลฟ์สไตล์ของเรารูปแบบการใช้ชีวิตของเราอาจารย์ก็จะกินอาหารข้างทางเพราะอะไร ข้าวแกงก๋วยเตี๋ยวอะไรพวกนี้มันผูกพันมาตั้งแต่ป หนึ่งยันจบป.ตรี มันก็กลายเป็นว่าเราก็รู้สึกซึมซับเพราะอะไรไม่ค่อยได้กินข้าวบ้านไม่มีจะแดกนะก็ต้องกินข้าวโรงเรียนกินข้าวมหาลัยมันก็กลายเป็นว่าเป็นคนชอบกินอาหารริมทาง แล้วอาจารย์ได้คุยบางครั้งก็รู้สึกว่า หลายๆคนกลัวอาจารย์บอกเลยร้านอร่อยมากแต่ไม่กล้าขึ้นราคาอยากแนะนำคนที่มีความรู้สึกกลัวทั้งหลายแหล่ ไม่กล้าขึ้นราคาสินค้าของเราโลกมันไปเร็วมากลองซื้อหนังสือเล่มนี้มาอ่านอาจารย์เทพจะขายหนังสือด้วยเหรอ นะขายดีเพราะขึ้นราคา แต่ก่อนที่จะขึ้นราคา บอกลูกค้าไปเลยเขารู้อยู่แล้วว่าเศรษฐกิจนะเรื่องค่าเงินมันกำลังลดลงของกำลังจะพุ่งสูงขึ้นเขารู้อยู่แล้วว่าต้นทุนมันสูงขึ้นแต่ถ้าเมื่อไหร่ร้านอร่อยอร่อยไม่กล้าที่จะปรับตัวเองให้สูงขึ้นอาจารย์บอกเลยอยู่ไม่รอดแล้วคนที่ซวยคือลูกค้า ไม่มีอาหารกินแล้วกูจะไปยังไงต่อวะเนี่ยร้านที่แม่งอร่อยอร่อยใส่ชูรสเยอะๆตายหมดแล้ว เพราะนั้นก่อนที่จะขึ้นราคาประกาศบอกหน้าร้าน สักสามสิบวัน ปรับจากราคาหกสิบ ขึ้นเป็นเจ็ดสิบนะ ตามอัตราของมันเป็นเรื่องปกติเพราะฉะนั้นเราก็ยังมีอาหารกินนะร้านค้าก็สามารถดูแลตัวเองต่อไปได้ก็แค่บอกเขาล่วงหน้าแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นในเรื่องของกระเป๋าสตางค์มันมีสองกฎใหญ่ๆคือกฎคูณสองร้อย กับเรื่องของรูปทรงของกระเป๋านะกระเป๋าควรจะมีรูปทรงสวยแบบนี้ หนังม้าจักรพรรดิ เงินทองเนี่ยเขาเรียกว่าเขาอยากได้ที่อยู่อาศัยดีๆถึงแม้ว่าเขาจะไปไหนตอนไหนก็แล้วแต่ไปเที่ยวไปช้อปปิ้งไปสุดท้ายเขาจะหาทางกลับมาหาเราจงปฏิบัติต่อเงินอย่างสุภาพแล้วเงินจะหาทางกลับมาหาคุณเอง กระเป๋าสตางค์ยิ่งแพงยิ่งดีกฎคูณสองร้อยหมายความว่าให้เอาราคากระเป๋าคูณสองร้อยนั่นคือ รายได้ของเราที่จะมีต่อปีอาจารย์เนี่ยใช้เวลาสามปี <coughs> สองเกือบสามปีหลังจากนั้น เข้ากฎแล้วเปลี่ยนกระเป๋าใหม่ทันที เก้าสิบเก้าบาทใช้ได้ไหมได้เอาเก้าสิบเก้าคูณสองร้อยนั่นคือรายได้ต่อปีแล้วเก้าร้อยเก้าสิบเก้าล่ะอาจารย์เอาเก้าร้อยเก้าสิบเก้าคูณสองร้อยนั่นคือรายได้ต่อปี เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อาจารย์เชื่อ แล้วไม่ควรอาจารย์เบียร์เขาด่าล่ะตราบใดอาจารย์เบียร์ขายน้ำพริกกูก็ขายกระเป๋า แล้วถามว่าอาจารย์ตื่นทำ น้ำพริกอร่อยหรือเปล่ากินมาแล้วอร่อย อ้าวเมื่อกี้ยังด่าอาจารย์เบียร์อยู่เลยแต่อาจารย์ไม่กินกลิ่นแมงดา อาจารย์จะไม่กินพวกเดียวกันเด็ดขาดเพราะนั้นถามว่าไอ้เขาด่าหมอดูแล้วยังไปอุดหนุนเขาเหรอไม่เกี่ยว ของก็คือของนั่นปากเขาก็คือปากเขาเขาจะด่าอะไรหมอดูก็เรื่องของเขาไม่เรื่องของอาจารย์นะเพราะฉะนั้น รุ่นนี้ เก้าหมื่นเก้าพัน แล้วถ้าถามต่อไปว่าอาจารย์ ถ้าหนูจะไปซื้อกับหมอดูคนอื่นเนี่ยมันมันจะได้ผลเหมือนกันไหมได้ผลเหมือนกัน ถ้าจะไปซื้อกับหมอช้างได้ไหมอาจารย์ได้จะไปซื้อกับหมอลักษณ์ล่ะ ได้ ถ้าจะไปซื้อแบรนด์หลุยส์วิตตองได้ไหมได้ อะไรวะ แอร์เมสอาจารย์แอร์เมสแพงดีได้โคตรดีเลยเพราะฉะนั้น จะไปซื้อกับอาจารย์ท่านใดก็แล้วแต่ ดีเหมือนกันขอให้เป็นรูปทรงยาวขอให้เป็นกระเป๋าทรงสวยราคาดีๆเขาถึงมีกฎคูณสองร้อยเท่าขึ้นมาแล้วถ้าอยากให้ลูกหลานเราหาเงินเก่งขึ้น ซื้อกระเป๋าสตางค์สุพิชยาเป็นของขวัญให้กับคนที่เรารัก เสด็จพ่อเสด็จแม่ไอ้ด่างไอ้เด่นไอ้ดอนไอ้ลุงไอ้เลียมไอ้กอยแรมใจลุงปุ่นลุงแป้นประจำประช้อยลุงปุ๋ยลุงปันน้ำมันมิก ซื้อให้ท่านเหล่านี้เขาเรียกว่าทั้งลูกทั้งหลานเราญาติพี่น้องรวยไม่ต้องมาขอตังค์เราอีกต่อไป เดี๋ยวอาจารย์ทิ้งท้ายด้วยไข่ นะบอกเลยว่าโลกใบนี้ มันเต็มไปด้วยของ ดวง การเดาก็คือดวง เดี๋ยวอาจารย์จะเล่าอะไรให้ฟังหน่อยหนึ่ง ในเรื่องของดวงเพราะฉะนั้นหวยบอกเลยว่าล้านเปอร์เซ็นต์ต้องใช้อาศัยดวง บางครั้งการไม่ตัดสินใจก็คือการตัดสินใจตัดสินใจไปเถอะอาจจะเป็นการเดาแบบข้อสอบก็ได้แต่ขอให้ตัดสินใจ การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีการแข่งขันระหว่างลิง นะลิงกับเซียนวิเคราะห์หุ้น ลิงใช้วิธีการเลือกหุ้นโดยการปาเป้า ส่วนนักวิเคราะห์หุ้นเซียนหุ้นใช้เรื่องการศึกษาเรื่องการอบรมการศึกษาขั้นสูงมาตัดสินใจในการเลือกหุ้น แต่ผลออกมา ลิงชนะ นะแล้วมันเกิดอะไรขึ้น ห้าสองเก้า ห้าสองเก้ามันหมายความว่าบางครั้ง ชีวิตเราก็ต้องอาศัยดวงอาจารย์บอกเลย การรอรถเมล์การซื้อเสื้อผ้าการไปซื้อกับข้าวการจอดรถการรอรถเมล์การรอหุ้นส่วนอะไรพวกนี้เหนือการควบคุมเรียกว่าดวงทั้งหมดแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการกระทำเพราะฉะนั้นการกระทำของเราการเกิดการกระทำ มันเป็นจุดเริ่มต้นของการเรียนรู้ทั้งหมดเราจะล้มเหลวหรือว่าเราจะสำเร็จมันก็เกิดจากการที่เรามีความรู้แล้วเริ่มลงมือทำหลังจากลงมือทำไม่ว่าจะเป็น อี คิว ไม่ว่าจะเป็น เอ คิว ไม่ว่าจะเป็น ไอ คิว ทั้งหลายแหละ มันจะตามมาเองเมื่อเกิดการกระทำเพราะฉะนั้นการกระทำการความฉลาดทางร่างกายสำคัญที่สุดคือ number one นะเพราะฉะนั้นอย่ามามี คอมเมนต์อะไรไม่เชื่อหมอดูหรอกมึงก็รวยทั้งปีเฮียก็กูไม่ดูก็ไม่ดูก็ไม่ดูไงก็แค่นั้น ถ้าดูแล้วชีวิตไม่ดีไม่ต้องดู เนี่ยก็แปลว่าไม่ทำอะไรวันๆดูดวงไอ้เฮียแล้วก็ด่าหมอดูด่าเสร็จแล้วไงด่าเสร็จแล้วไงชีวิตกูก็เหมือนเดิมนะ เพราะฉะนั้นท่านใดอยากจะร่วมบุญนะซื้อรถวีลแชร์ให้กับพี่น้องผู้พิการก็หนึ่ง สอง ศูนย์ แปด เก้า แปด ศูนย์ เจ็ด หก ห้า บุญเหล่านี้ ไม่ต้องไปสนใจว่าจะได้หรือไม่ได้ แต่สิ่งที่ได้มาแน่ๆคือความอิ่มอิ่มใจของเราที่เราได้ ทำความดีที่เราได้แบ่งปันเพราะฉะนั้น แม้กระทั่งขอทานก็ให้โอกาสพวกเราได้ทำความดีให้โอกาสพวกเราได้แบ่งปัน พระสงฆ์ก็เช่นเดียวกัน นะนี่คือกุศโลบายที่ค่อนที่แนบเนียนมากๆเกิดการลงมือทำแล้วก็เกิดการทำให้เรารู้สึกว่าเมื่อฉันมีฉันก็อยากแบ่งปันเมื่อฉันมีฉันก็อยาก ให้กลับคืนบ้างนะเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องของกุศโลบายของพระพุทธเจ้าที่สุดยอดจริงๆนะ แล้วโครงการของอาจารย์ไม่เกี่ยวโยงกับความเชื่อ เกี่ยวกับศาสนาโดยทั้งสิ้นจะเป็นพุทธคริสต์มุสลิม อิสลามซิก ฮินดูไม่เกี่ยวเพราะฉะนั้น เราไม่แบ่งแยกทุกคนเป็นเพื่อนมนุษย์นะแล้วตึกที่พังในครั้งนี้แผ่นดินไหวในครั้งนี้ เห็นได้ว่า หมอดูเริ่มโดน <laughs> เริ่มกลับมาโดนด่าอ่ะนะเขาจะเดาว่าตรงหรือไม่ตรงเรื่องของเขานะไม่ต้องไปเดือดร้อนไม่ต้องไปอิจฉาเขานะเพราะฉะนั้นคุณจะเอ่อ เป็นอะไรวะ ตื่นทำจะตื่นอะไรก็แล้วแต่คือตื่นไปเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดแล้วถามว่าคนที่เขาทำนายไปได้ไปเก็บตังค์พวกเราหรือเปล่าไม่เขาไม่ได้เก็บตังค์เราเขาก็ขายสินค้าเหมือนกับที่ท่านกำลังขายน้ำพริกแล้วอาจารย์ก็ซื้อน้ำพริกมากินด้วยแล้วก็อร่อยด้วย อ้าวอาจารย์ขอให้ชาวราศีเมษพบแต่ความโชคดีที่รักขา